สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูปรียารัฐบุญลักษณ์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์เศรษฐกิจในชุมชนนะคะ พบกันในวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวไปเรียนระบบเศรษฐกิจในชุมชนกันเลยค่ะ
ระบบเศรษฐกิจชุมชนนะคะ ลักษณะเศรษฐกิจ ชุมชนของประเทศไทยจะ เป็นการผลิต การบริโภคและแลกเปลี่ยนสินค้าบริการเน้นที่ ชุมชนของตนเองและต่างชุมชนนะคะ มีการผลิตสินค้าออกสู่เมืองโดยเฉพาะสินค้าเกษตรกรรม มีการบริโภคสินค้าและบริการประเภทอุตสาหกรรมจากสังคมเมือง มีอาชีพที่แตกต่างกันไปในแต่ละสภาพแวดล้อมของชุมชน มีการบริโภคสินค้าที่ไม่ซับซ้อน ใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะ ค่ะ ลักษณะอาชีพสินค้าและบริการในชุมชนนะคะ ข้อหนึ่งเกษตรกรรม ก็คือการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และประมงและการป่าไม้นะคะ ข้อที่สองพาณิชยกรรม อาชีพที่เราจะพบเห็นได้โดยทั่วไป ในแต่ละชุมชนโดยเฉพาะอาชีพค้าขาย ข้อที่สามหัตถกรรม อาชีพที่ต้องอาศัยแรงงานฝีมือในครัวเรือนวัตถุดิบก็เป็นทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ แล้วข้อที่สี่นะคะ บริการอาชีพที่ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆค่ะ
ค่ะ การพึ่งพาอาศัยกันทางด้านเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย เศรษฐกิจของชุมชนจะขยายใหญ่ มีความเจริญก้าวหน้าได้ ผู้ซื้อกับผู้ขาย ในชุมชนต้องมีความสัมพันธ์และพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภคและธนาคารนะคะ ก็เศรษฐกิจของชุมชนเจริญเติบโตได้ด้วยดี ทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร หรือสถาบันการเงินต้องมีความเข้มแข็ง เพราะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะ ค่ะ ชุมชนเข้มแข็งนะคะ สามารถดำเนินการได้หลายรูปแบบดังนี้นะคะ รวมกลุ่มกันเป็นเครือข่าย พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่น ให้มีคุณภาพ ผลิตสินค้าและบริการให้มีมาตรฐานนะคะ เชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและบริการอย่างเป็นระบบ พัฒนาเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นนะคะ เน้นการผลิตเพื่อบริโภคอย่างพอเพียง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนนะคะ สร้างส่งเสริม ระบบพัฒนาความรู้ด้านการจัดการและการตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับ Teacher เนยอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ ในวันนี้ Teacher ก็มีการ์ตูนสนุกๆมาให้นักเรียนได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ
ณ หมู่บ้านนาตาลเดี่ยว มีครอบครัวของสมศักดิ์และสำรวย สองสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน สองสามีภรรยามีอาชีพเลี้ยงปลาขาย ซึ่งรายได้จากการขายปลาก็พอได้จุนเจือครอบครัว ซื้อข้าว ซื้อผัก แค่วันต่อวัน ไม่มีเหลือเก็บไว้เลย หากวันไหนขายปลาไม่ได้ ก็จำใจต้องกินปลาที่ถึงแม้เบื่อก็ต้องทนกิน สำรวย วันนี้ขายปลาไม่ได้เลย เราคงได้กินปลาเหมือนอย่างเดิมสินะ ฮ่า
อืม คงต้องกินปลานี่แหละ ข้าวก็จะหมดแล้วนะ พรุ่งนี้ก็คงไม่มีข้าวกรอกหม้อแล้ว หวังว่าจะขายปลาได้นะ
สองสามีภรรยาก็ขายปลาเลี้ยงชีพมาเรื่อยๆ จนปลาในบ่อใกล้จะหมด ถ้าปลาหมดก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาลงทุนซื้อปลามาเลี้ยงต่อ สมศักดิ์จึงตัดสินใจเอาโฉนดที่ดินที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายไปกู้เงินกับเจ้าหนี้นอกระบบ เราคงต้องกู้เงินมาลงทุนซื้อปลาลงบ่อ เดี๋ยวคงขายได้ ค่อยเอาเงินไปใช้หนี้ก็ได้นะแม่
ก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละ
หลังจากที่สมศักดิ์ไปกู้เงินกับเจ้าหนี้นอกระบบมาลงทุน ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม คือขายปลาได้วันต่อวัน ไม่มีเงินเก็บไว้ไปใช้หนี้เลย หากไม่มีเงินไปใช้หนี้ บ้านของเขาก็คงจะถูกยึด โถ เรายังไม่มีเงินไปใช้หนี้เลย นี่พวกเจ้าหนี้มันก็ทวงทวงมาแล้วอ่ะ ถ้าบ้านเราโดนยึด เราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ทำไงดี ฮึม
<laughs> เราไม่น่ากู้เงินเขามาเลย
ระหว่างที่กำลังคิดหาทางออกอยู่นั้น สมศักดิ์ก็นั่งฟังวิทยุ ซึ่งมีรายการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า กำลังออกอากาศอยู่พอดี โดยให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ ซึ่งหมายถึงพื้นที่ส่วนหนึ่งประมาณ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระเก็บกักน้ำ เพื่อใช้กักเก็บน้ำในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์และพืชน้ำต่างๆ พื้นที่ส่วนที่สองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันสำหรับครอบครัว ให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่าย และสามารถพึ่งตนเองได้ พื้นที่ส่วนที่สามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็นำไปจำหน่าย พื้นที่ส่วนที่สี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนนหนทาง และโรงเรือนอื่นๆ สมศักดิ์ได้ยินดังนั้นก็ได้ข้อคิด ที่จะใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช้าวันรุ่งขึ้น สมศักดิ์จึงลงมือขุดแปลงปลูกผักทันที และจัดแจงพื้นที่ไว้สำหรับปลูกข้าว ถึงแม้ไม่มาก แต่ก็พอกินสำหรับสองคน พร้อมทั้งสร้างคอกไก่ไว้สำหรับเลี้ยงไก่
เหนื่อยไหมพ่อ อดทนเอานะ ถ้าเรามีทุกอย่างอย่างนี้ เราคงไม่ต้องซื้ออะไร ขายปลามาได้ จะได้เอาไปใช้หนี้เขา นี่แม่ว่าจะรับตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยนะ พ่อว่าดีไหม
อืม ก็ดีนะ เดี๋ยวพ่อเอาปลาไปขายคนเดียวก็ได้ แม่ก็เย็บผ้า เลี้ยงไก่ ปลูกผักอยู่บ้านนี่แหละ จะได้มีเงินไว้ไปใช้หนี้ แล้วต่อไปเราก็คงไม่จำเป็นต้องไปกู้เขามาอีกแล้วนะ แม่
อืม
หลังจากที่สมศักดิ์และสำรวยใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีเงินเก็บไปใช้หนี้เงินกู้นอกระบบ และเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น แม่ วันนี้พ่อเอาเงินไปใช้หนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ บ้านเราไม่ต้องโดนยึดแล้ว แล้วเราก็คงไม่ต้องไปเป็นหนี้ใครอีก
ใช่ใช่
หลังจากที่ใช้หนี้หมดแล้ว สมศักดิ์และสำรวยก็ยังคงใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยมีทั้งข้าว ผัก ไก่ ปลา หลังจากนำปลาไปขาย เงินที่ได้ก็แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย จนทั้งสองได้มีลูกด้วยกัน และใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ จากเรื่องที่ teacher ให้นักเรียนได้ดูนะคะ เขาได้ทำอาชีพอะไรคะ อ่าเขาได้ทำอาชีพเกี่ยวกับการจับปลาเพื่อเป็นการหารายได้ใช่ไหมคะ การทำอาชีพประมงนะคะ ก็จะทำให้เกิดสินค้าเช่น กุ้งหอยปูปลาต่างๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำอาชีพชาวนานะคะ สินค้าที่ได้ก็จะคือข้าวข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำอาชีพชาวสวน ผลผลิตหรือสินค้าที่ได้นะคะ เราก็จะได้ผลไม้แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ในวันนี้นะคะ teacher ก็มีใบงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ โดย teacher จะให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างอาชีพในชุมชน แล้วก็บอกประโยชน์มาสองอาชีพนะคะ เช่น นักเรียนอาจจะบอกว่าอาชีพชาวสวนก็ได้นะคะ ประโยชน์ที่ได้อาจจะบอกว่าทำให้คนในชุมชนนะคะ มีผักมีผลไม้รับประทาน หรือเราจะบอกว่าอาชีพประมงก็ได้นะคะ ประโยชน์ของอาชีพประมงนะคะ อาจจะบอกว่าทำให้คนในชุมชนนะคะ มีอาหารทะเลรับประทานนะคะ ไม่ขาดแคลนก็ได้เนาะ สำหรับใบงานเรื่องนี้นะคะ อิงจากแบบฝึกหัดสังคมในหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ ถ้านักเรียนนำแบบฝึกหัดกลับไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นำแบบฝึกหัดกลับไปนะคะ ให้นักเรียนทำในกระดาษหรือว่าสมุดเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอฝากเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในชุมชนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้เรียนมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรียนได้ อย่างไรนักเรียนตอบมาสองข้อนะคะทำลงในสมุดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ นักเรียนลงวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ